สวัสดีทุกท่านอีกรอบนะครับผมเนาะคลิปก่อนหน้านี้ที่อาร์ตเคยเกริ่นไว้ว่าอาร์ตจะพาทุกท่านมาทำรูปทีละ 30 รูปนะฮะทำ30 คอนเทนต์ภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับผมเนาะไม่กี่นาทีแทบจะเรียกได้ว่าไม่กี่คลิกก็ได้นะครับผมเนาะมันจะได้รูปทีละ 30 รูปออกมาเลย แต่วิธีการทำยังไงนะ มันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะแต่ทุกท่านแต่ถ้าทำได้แล้วทุกท่านจะร้องแบบว้าวคุณอาร์ตแม่งโคตรสุดยอดเลยนะอันนี้จริงๆครับอาร์ตก็ไปเจอมาแล้วอาร์ตก็ลองทำสุดยอดมากนะครับผมเนาะไปดูกันเลยนะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าจอนะฮะ โอเค อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ที่อาร์ตพาทำ10คำคมเนาะเดี๋ยวเราจะทำการ์ด10คำคมเนี่ยแต่เราจะไม่ทำแค่10นะเราจะทำ30 เลยทุกท่าน 30คำคม เราก็ให้ Claude AI เนี่ยคิดมาให้ทีละ10นะครับผมเนาะถามว่าทำไมให้ทีละ10เพราะว่าบางทีครับให้มันคิดทีละ20 30เนี่ยนะบางทีนะบางช่วงเนี่ยมันทำได้ไม่สมบูรณ์ แต่ถ้า10เนี่ยมันทำได้อาร์ตก็จะให้เขาคิดมาทีละ10ทีละ10แล้วมันไม่ซ้ำกันเหรอต้องบอกว่าทุกท่านครับมันไม่ซ้ำกันจริงๆนะมันฉลาดมากๆเลยนะครับทุกท่านนะนี่อาร์ตก็ทำมาทีละ10ทีละ10นะครับเนี่ยลงเป็น 30 เลยนะโดยกดแค่เครื่องหมาย Copy มาแล้วก็วางแล้วให้มันคิดนะมันก็คิดมาไม่ซ้ำกันเลย 30 อันนะทุกท่านอาร์ตก็ Copy ตรงนี้นะครับผมเนาะ นะทุกท่านอาร์ต เล็กนิดนึงนะ อาร์ตก็ Copy นะครับผม1ถึง10นะครับ Copy แล้วก็มานะเปิด Google Sheet มาครับทุกท่านเปิด Google Sheet มานะครับผมเนาะอาร์ตก็ เดี๋ยวอันนี้เริ่มทำใหม่อาร์ตก็เอามาวางในนี้ครับทุกท่านเนี่ยทีละ10นะครับผมเนาะแล้วก็ย้อนกลับไปครับผมอันที่2ก็อีกทีละ10นะ Copy แล้วก็มาวางนะครับทุกท่าน เนาะแล้วก็วางนะแล้วก็ Paste ครับผม ได้20แล้วนะอีก10รวมเป็น 30นะครับผมก็ Copy แล้วก็มา Paste ตรงนี้นะครับผมรวมเป็น 30 แล้วนะครับผมเนาะ30 อันนะแล้วอาร์ก็กดไฟล์ครับแล้วก็กดดาวน์โหลดดาวน์โหลดเป็น CSV ไฟล์ .csv ไฟล์นะครับผมเนาะดาวน์โหลดมาไว้ที่นะครับในส่วนของ ดาวน์โหลดก็ได้นะหรือโฟลเดอร์ไหนก็ได้ทุกท่าน อันนี้อาร์ตก็ test คำคมรูปนะครับผมเนาะอาร์ตจริงๆอาร์ตทำไปแล้วแต่ทุกท่านก็เซฟออกมาได้เซฟออกมาเสร็จปุ๊บนะทุกท่านไปที่นะครับผมในส่วนของ Canva ทุกท่านต้องทำ master ขึ้นมา 1 รูปก่อนนะทำ master ขึ้นมา 1 รูปอย่างเงี้ยอาร์ตทำมา 1 รูปแล้ว 1 รูปแล้วนะครับผมเนาะรวมนะครับผมเดี๋ยวมันจะ create ให้ทีละ 30 เลย ต่อไปนะทุกท่านเนาะหาคำว่า bulk นะครับ create นะใครไม่เจอนะครับผมเนี่ยอาร์ตเคยใช้แล้วมันจะโผล่อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะ bulk create แต่ถ้าใครไม่เจอไปที่คำว่าแอปนะครับผมแล้วก็ search คำว่า bulk นะครับผม bulk แล้วก็ enter ครับมันจะเจอคำว่า bulk create ตรงนี้นะทุกท่านนะครับผมก็กดมา bulk create นะครับแล้วก็มันจะ enter data manual ไม่ครับเราอัปโหลด data เลยเพราะเราเซฟมาแล้วนี่ครับผมเราก็จะเจอนะแล้วก็เซฟมาแล้วก็กดนะฮะแล้วก็ open นะครับผม เนาะแล้วก็ไปที่รูปทุกท่านไปที่รูปแล้วก็กดตรงข้อความตรงนี้ทุกท่านแล้วก็ connect data มันจะมีคำว่า connect data ขึ้นมาให้ แล้วก็เลือกนะโรคร้ายแรงไม่เลือกเจ็บป่วยใครตรงนี้นะครับผม เสร็จปุ๊บนะฮะเสร็จปุ๊บ connect data เสร็จปุ๊บนะครับผม แล้วกด continue นะแล้วเนี่ยครับทุกท่านมันจะ create มาให้อีก 30 นะครับผม 30 อันนะครับแต่เนี่ยมันเขียน 29 อันมัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหายไปไหนอันนึงแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสทุกท่านเดี๋ยวอันไหนหายเดี๋ยวเรามาทำเสริมใหม่แต่อันนี้ได้ 29 อันแล้วก็กด generate design ครับ นะมันจะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งทุกท่านแล้วก็เต็มไปด้วย 30 ข้อความนี้นะดูซิว่านะข้อความที่ 1 ของเราเมื่อโรคร้ายอ๋ออันแรกมันหายไปนะครับเมื่อโรคร้ายไม่เลือกเจ็บปวดไม่เลือก เจ็บใคร โรคร้ายแรงไม่เลือกเจ็บใครไม่เลือกใครเนาะเดี๋ยวเราเปลี่ยนนิดนึงก็ได้ทุกท่านไม่เป็นไร นะย้อนกลับไปตรงนี้นะทุกท่านเมื่อกี้นี้เรามีเท่าไหร่นะตรงนี้ 29 อันเนาะ29 อันมันไม่ซ้ำกันเลยนะทุกท่านเนี่ยข้อความมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย เนาะเราย้อนไปอันที่1นะครับผมแล้วก็กด duplicate page นิดนึงแล้วก็เปลี่ยนนะครับ โรคร้ายแรงไม่เลือกใครนะครับผมเราเปลี่ยนเป็นนิดนึงเนาะประกันช่วยคุ้มครองชีวิตนะครับอันที่2คือนะเมื่อมีโรคร้ายแรงมีประกันคือทางรอดเนี่ยเรามา edit นิดนึงก็คือแบบเรามาเคาะเว้นวรรคอย่างเงี้ยครับท่านรักตัวเองซื้อประกันโรคร้ายแรงไว้คุ้มครองนะครับเนี่ยเราก็มาให้ดูให้มันกลางๆนิดนึงนะครับผมเนาะมาจัดการขึ้นบรรทัดใหม่โรคร้ายแรงสงครามกับร่างกาย ดูสงครามกับร่างกายประกันคือกำลังพลเนี่ยทุกท่านก็มาขยับมันนิดหน่อยขยับมันนิดหน่อยนะครับผมนะ ให้มันดูแบบ เว้นวรรคให้มันถูกต้องเนาะ สุขภาพดีแต่โรคร้ายแรงมาเมื่อไหร่ไม่รู้ประกันช่วยได้นะครับผมเนี่ยทุกท่านก็จะได้30อันแล้วนะเนี่ยดูทุกท่าน เนี่ยคือ30อันใช้เวลากี่คลิกครับไม่กี่คลิกเองเนาะไม่กี่คลิกเองแล้วก็ทุกท่านก็กดนี่ครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ PNG นะครับผม30รูปเลยนะฮะ ดาวน์โหลดมานะครับผมแล้วก็เก็บไว้ในโฟลเดอร์นะครับที่เราเตรียมไว้อันนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของคำคมโรคร้ายแรงเนาะ เนี่ยได้โพสต์ทุกวันเลยทุกท่าน30อันภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นนะทุกท่าน พอเห็นภาพไหมฮะ พอเห็นภาพนะครับเอาดาวน์โหลดนะไปแล้วก็ไปที่โตเกียวนะครับผมแล้วก็ product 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 เนาะอาจจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ product นะครับผมแล้วก็มรดกโรคร้ายแรงแล้วก็นี่คำคมนะครับคำคมโรคร้ายแรงนะฮะ ปุ๊บเนี่ยทุกท่านก็จะได้มาแล้วนะครับแล้วก็ไปโพสต์เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวกลับมาที่หน้าจอใหญ่นิดนึง เป็นไงกันบ้างครับทุกท่านทริคนี้ดีไหมครับดีมากๆครับไปทำกันด้วยนะจ๊ะเนาะก็คือกระบวนการมันก็คือเราใช้ claude.ai ในการคิดคำคมนะแล้วก็ copy มาไว้ใน Google Sheet แล้วก็ดาวน์โหลดจาก Google Sheet ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ CSV file นะครับผมเนาะแล้วก็เอามา connect ใน Canva นะครับ Bulk Create แล้วก็ generate ออกมา 30 รูปปุ้งเลยนะครับ ใครอยากได้ 50 ก็ทำได้ จริง ๆ แล้วตรงนี้ครับมันต่อยอดเอาคำคมนี้นะมาทำคลิปวิดีโอสั้นได้อีกนะ เดี๋ยวอาร์ตทำในคลิปถัดไป คือเราใช้ตรงนี้ทุกท่าน 30 ใช่ไหมทำเป็นรูปอีก 30ทำเป็นวิดีโอ ก็สามารถทำได้เท่ากับว่าเรามี 60 คอนเทนต์แล้วนะทุกท่านภายในไม่กี่คลิกภายในไม่กี่นาที ประหยัดเงินไปเยอะใครดูคลิปนี้อาร์ตบอกเลยนะว่าโอ้โชคดีมากนะเพราะอาร์ตไปเจอวิธีนี้มา ซึ่งฝรั่งเขาใช้แต่คนไทยไม่มีใครใช้หรอกนะอาร์ตน่าจะเป็นคนแรก ๆที่ใช้นะครับผมเนาะใครดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเลยใครดูใน YouTube ก็กด Subscribe ไว้เลยนะครับอาร์ตก็จะลงนะครับคอนเทนต์ดีๆนะครับไว้ให้ทุกๆท่านไว้เรียนนะครับไม่ต้องเสียตังค์ไปเรียนเลยแต่ในอนาคตครับ อย่างที่เคยไปอาจจะเป็นการบอกคอร์สหน่อยแล้ว แต่ว่าคอร์สอาร์ตเนี่ยจะเป็นคอร์สที่ราคาประหยัดประหยัดนะครับผมเนาะคอร์สสำหรับมือใหม่ มือกลางแล้วก็มือเก่านะครับผมเนาะใครอยากจะมาเรียนในอนาคตเปิดนะแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับพูดไว้เฉยๆนะครับผมเพราะว่าอาร์ตไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันเราก็ต้องขายเนาะแล้วก็ต้องบริหารอยู่สร้างทีมอยู่ครับผมเนาะแต่ว่าก็จะมาแบ่งปันแบบนี้แหละครับทุกท่านยังไงก็ฝากดูด้วยนะครับผมและในอนาคตไม่ใช่อโนนะอนาคตเรามาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะนะเป็นกำลังใจให้กันครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีจ้า